สวัสดีค่ะเพื่อนๆ มามากินข้าวมื้อเช้ากัน แกงส้ม แกงส้มสายบัวใส่ ผักบุ้งด้วย ผักสด น้ำพริกตาแดง ปลาเค็มทอด แล้วก็อันนี้ของโปรดเลยนะ น้ำพริก น้ำพริกมะยมส้มมะขาม เนี่ยสูตรเด็ด เดี๋ยววันหลัง จะทำให้ดู จะทำให้เพื่อนๆดู ให้เพื่อนๆทำตามได้ด้วยนะ น้ำพริกมะยมกับส้มมะขาม ผัดสุก สามารถเก็บเอาไว้กินได้นานๆนะคะ ถึงเราจะผัดสุกแล้วแต่เวลาเรากินแล้วเราก็เก็บใส่ตู้เย็น ไม่ได้ทักทายกันหลายวันแล้ว ก็มาทักทายกันเนาะ แล้วก็พร้อมอาหารมื้อเช้าด้วย มามาค่ะ มากินด้วยกันค่ะทุกคน น่ากินไหม น่ากินไหม โอเค เดี๋ยวขอตัวกินอาหารมื้อเช้าก่อนนะคะ ทุกคน ถ้าชอบอาหารมื้อเช้าของเราก็ช่วยกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยนะคะ พี่รักแฟมิลี่ค่ะ ขอบคุณและสวัสดีนะคะ